สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม วันนี้เราได้ หัวน้ำมิ้มมา ผมก็เลยจะมาแบบเรียวๆ เลย แบบว่าเราบ่ต้องแต่งเติมเสริมเติมแต่ง มาลุ้นกันครับ มาน้ำหวานสิได้หลายบ่ น่ากินบ่ เดี๋ยวนี้เดือน 6 เดือน 7 ละ ดูครับ มันเยิ้ม มันเป็นธรรมชาติ นี่ ดูครับ สำหรับคนมักน้ำผึ้ง เอาไปใส่น้ำมะนาวกับน้ำอุ่นครับ สุดจัดประหลัดบอก เดี๋ยว นี่ นะครับ โฟกัสให้หน่อย กล้องจ๋า <laughs> นี่ หมดแล้วครับ เดี๋ยวผมตักมาให้เบิ่ง ความแบบว่าน่ากินของเขา ได้ประมาณห้าแก้วครับ นี่ ไปผสมน้ำมะนาว ผมชิมมันก่อนนะ หน่อยหนึ่ง หวานเจี๊ยบ